วันนี้เรามาตกปลากันครับ
เรื่องยาวไหนก่อนเลย
รอบแรกผมได้ปลาไปแล้ว แต่คราวนี้จะได้ปลาไหม ลุ้นกัน
ข่าวที่ชานมาปะ
ใครว่าผมได้กดกด กดติดตาม ใครว่าผมไม่ได้ กด ไลค์และ
กูให้อะยัง
ให้ดูวิว นั่นเรือชาวประมงอะ
ลอยแล้วหรือเราอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองคนลอยแล้ว
มุงุสมุงุส
นั่งเฉยแล้ว
โคตรไก่ ซูมอย่างไกล
บอกแล้วมึงจะตกปลามึงต้องเตรียมพร้อมอย่างเงี้ยไม่ใช่มานั่งผูกอันโน้นอันนั้น รอกูรอนี่อย่างเดียว
เดี๋ยวดูกัน ตรงนั้นคืออะไร โอ้เถาวัลย์กลางน้ำ <laughs> สาหร่ายวะ
แค่ปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีเบอร์ขึ้นเอามือลาก
ผมว่าผม ไอ้นี่นะ ปลาไม่ไกลเท่าไหร่
แล้ว
กูเปิดดูปิดเดี๋ยวจ้ะ
วิมีคลื่นด้วย
ดูดิ
เชื่อมอยู่เป็นต้น
ป้าใคร
โอ้มีคลื่นมีคลื่นด้วยครับ
แม่ไม่ได้มา
มึงยกถังดูเรื่องต้นนี้ยิ่งไปบอกเขาเดี๋ยวเขาบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมางามเลย
แม่ไม่ได้มา
ไอ้แพ้มันตกเบา
มีคลื่น
มันยกมาก่อน มันเร่งไม่ขึ้นแล้ว มีแค่เนี้ย มันไม่ดีเลย
ฮะ
เหมือนว่ามันจะมีคลื่นใหญ่ด้วยนะ
เอ้ยยัง
นอนเยอะ
ล็อกอ่ะ อันนี้มันจะแน่นยิ่งดึงเงี้ยนะ
โน่นตรงโน้นอีก เยอะจัด
ไปวัดกับใคร
ใครมีกิ๊บใหญ่บ้างวะ
ญาติเหรอ
คลิปใหญ่เหรอ
อืม
ตรงนี้ก็อย่าเดินมากนะ
อะไรนะ
นั่นไง
อืม
เอ้ยเจอแล้ว
ผ่าด้วย
ลูกกูแม่งมาใส่รวมกันหมดเลย
เนี่ยคลื่นมาแล้ว
ทำไม
คลื่นมาแล้ว โอ้โหคลื่น มา
เรือ
คลื่นมาอย่างเยอะเลย โอ้โยก ยกเยก โยก
มึงก็ตายแล้วตาย
เฮ้ยใครเปิดผมเปิดอยู่แน่เลยต้น
อุ้ย
โทรศัพท์อยู่ไหนวะเติ้ลโทรศัพท์กูอะ
อุ้ย
ไม่น่าจะ
ภัยพิบัติอันร้ายแรงได้มาถึงแล้ว
บอกว่านะ เปิดอยู่
ภัยพิบัติอันร้ายแรงก็คือสึนามิ เม็ดโฟมก็หล่นไปแล้วด้วย
ฮะ
เม็ดโฟมหล่นไปละสองลูก
ไม่หนาวนะ
ฮะ เนี่ยก็ สามลูกละสี่ลูกแล้วมั้ง
ตีห้า
ฮะ
กว่า
อาหารป่า เอาไปกิน ผมอยากรู้ว่าปลามันจะอยู่ตรงนี้ไหม
นะมึงลองดึงมาดิ
อ้าวเหี้ย
เอาเลย
อ้าวหายไปแล้ว
อืม
ไอ้แป๊บส่งเข้าไป ไอ้ต้นมันส่งรูปมากูส่งเข้าไปในกลุ่มกูส่งแม่งเลย
อันนี้ผมเปิดหน้าลอกแล้วนะ นี่ เปิดแล้ว อันนี้ผมจะไว้ตรงกลางนะเนี่ย หมุนได้
ใช่ไหมครับ
ตรงโน้นมีวัดด้วยฝั่งตรงข้ามมีวัดด้วย นู่น โอ้ย อุ๊ย เหมือนปลาจะกินนะเมื่อกี้ ตกใจ ตกใจหมดเลย บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีดี โอ้มีเรือชาวประมงอยู่ด้วย
เอ๊ะ เฮ้ย
เอาตรงไหนวะ นู่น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 เห็นปะ นู่น ซูมโคตรไกลอ่ะคนเห็นปะ ซูมโคตรไกล ขอละขอให้ปลากินก็พอละ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องกัน ตั้งตรงนี้
แล้วโทรศัพท์ไหม
หาขวดมาตั้ง ยืมขวดน้ำพ่อ
เงียบแล้ว
ไม่เอาที่ตั้งกล้องมาด้วย
โอเค ฮะ
ไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมาด้วย
อ่ะ
ที่ห้องพ่อก็มี
อ่ะ
ได้ก็โจร
ค่อย
เนี่ย
ค่อยก็ได้
ได้ก็โจรนะกู
วันไหน วันไหนมาอีกก็เอามาก็ได้
ไอ้สอง
มันกันเยอะมึงหาอะไรเนี่ย มึงว่าไง
ที่คลื่นมาเนี่ยก็เพราะว่าไอ้เนี่ย
ไหนดูดิ
มันมีเรือเคลื่อนที่อยู่
พูดอะไร กูเชื่อแล้ว
โอ้โห ไม่แพ้กันเลยวะ
เอาให้หมดเลย
อันนี้ก็ทำร้ายแรงไปอีกครั้งแล้ว
ดูปลากับตัวเบ็ดผมนี่
เฮ้ยทำไมไส้มันแตกอ่ะ โดนอะไรกัดเปล่าเออ
คิวไก่ เต้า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 
โดนปลาใหญ่กัด
รู้ไหมหรอ
เต้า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 
ไหน
ปลาใหญ่เนี่ยกัดเลยอ่ะ
ปลาใหญ่กัด เนี่ย
โอ้ไม่ปลาใหญ่ไม่กินมาถึงเบ็ดหรอไอ้เหี้ย
จะเป็นพวกปลาล่า เพราะว่าเพราะว่ามันกินใช่ป่ะ
เจอแต่น้ำปลาน้ำปลาปลาตาไส้ตันเจอน้ำปลาตาไส้แตก
เฮ้ยปลาแล้ว เฮ้ยสองพันเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กินคู่เลยเนี่ย ไอ้นี่ก็กินเนี่ยของใครเนี่ยนี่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 
สอง
นี่ใส่ดิ้นเลยเนี่ย
ปัดกันใหญ่เลยอ่ะ บอกนะเท่ากันหมดเลยอ่ะเฮ้ยคันนี้ก็กินว่ะ ไม่หนองไม่มีหนองวัดดิวัดเลย
ปลาไล่งับ กูกำลังจะพูดไอ้นี่เลย
แล้ว หนูยังไม่กินเลย พ่อ สายมันหย่อนหย่อน พ่อสายมันหย่อนหย่อน
อ้าว
ฮะ
คอม
อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าว
อ้าวหมดเลย
เงียบ
ฮะ
สามคันเลย
อ้าว
อันเดียวอันเดียว
ไม่มันติดของใครเนี่ยเอส
วาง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 
ปลากินยังพ่อเนี่ย
ไม่ต้องหมุน
เนี่ยปลาไส้แตก
มาแล้วครับ ไอพิวัตรอะไรเลย นู่น นี่ครับมาแล้วอันภัยพิบัติอันร้ายแรง ของหนูกินยังวะ นานจัง นี่ไงทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยยังดิ้นอยู่อีกเหรอ
มาแล้ว ภัยพิบัติอันร้ายแรงมาแล้วเออ โอ้ ภัยพิบัติอันร้ายแรงนี่มันมาตลอดเลย <laughs> ไม่ได้คือ มาเป็นแผ่นดินไหวใต้น้ำเนี่ยมันก็เลยอันเนี้ย เกิดขึ้นสึนามินะแต่อันนี้ไม่ใช่เล็กน้อยนะ แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ นั่นไงมาแล้ว ชิวๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนสายยันยันนะ เมื่อกี้
ต้นเต็มกระชังเลย
ฮะ
เต็มกระชัง
นะ
กระชังที่เป็นอะ
เอาเต็มกระชังเหรอ
ตั้งไว้บนเก้าอี้ดีกว่ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าปลากินเดี๋ยวผมจะมาถ่ายต่อนะเจอกันใหม่คลิปหน้า